สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับท่านผู้นำทุกคนนะครับวันนี้ผมจะให้ทักษะหรือเทคนิคในการชวนในการตอบข้อโต้แย้งหรือในการไปสปอนเซอร์ ผู้มุ่งหวังคนมีปัญหาสุขภาพหรือผู้นำเข้ามาร่วมธุรกิจกับเรานะครับ บริษัทของเรามีสมุนไพรดีนะครับคือสมุนไพรหวงจื้อผลิตโดยคุณหมอสถาพรนะครับมีสมุนไพร78ชนิดคุณหมอสถาพรเป็นอุปนายกสมาคมแพทย์แผนจีนโลกนะครับจะจำหน่ายโดยบริษัทหงทอง888นะครับโดยคุณธานุชนหงทองเป็นประธานบริษัทนะครับวันนี้เราจะเจอปัญหามากมายนะครับอยู่3ข้อนะครับปัญหาที่คน ที่ผู้สนทนาต้องถามเราหลังจากเราแนะนำสมุนไพรและบริษัทเรียบร้อยแล้วเขาจะถามทันทีเลยครับ ขวดเท่าไหร่ นี่ครับข้อที่2กี่ขวดหายข้อที่3นะครับ รักษาโรคอะไรได้บ้าง ถ้าตอบไม่ถูกหลักหรือไม่พริ้วหรือไม่บริ้วนะครับเราก็จะเสียรังวัดและผู้มุ่งหวังก็จะไม่สนใจหรือก็ไม่เดินเข้ามาร่วมงานกับเรานะครับ ขวดเท่าไหร่ เรา พยายามเฉยๆนะครับไปในเรื่องอื่นๆก่อน คุณคิดว่าขวดเท่าไหร่ สมุนไพร78ชนิดมีสมุนไพรโลแล้วเป็นแสนเป็นล้านถ้าคุณขายเองคุณคิดว่าขวดเท่าไหร่ นะครับ แล้วถ้าคุณมีปัญหาสุขภาพมากๆนะครับ ทานยี่ห้ออื่นทานยาหมอหรือทานสมุนไพรหวงจือขวดละ100 200ขวดละ300 500แต่ทานเป็นปีทานเป็นเข่งแล้วไม่ดีขึ้นสักทีคุณคิดว่าแพงไหม แต่ถ้าทานยี่ห้ออื่นหรือทานของเราหวงจือเราภายใน3วัน7วันภายในขวด2ขวดภายในเดือน2เดือนทานไปแล้วที่มีปัญหาสุขภาพหนักๆแล้วดีวันดีคืนดีขึ้นดีขึ้นคุณคิดว่าแพงไหม เขาจะตอบว่าถ้ามันดีจริงไม่แพง นะครับเราก็พูดต่อนะครับจริงๆแล้วมันไม่แพงเหมือนที่คุณคิดหรอกครับขวดแค่ 2,500 เองแต่ต้องทำบัตรส่วนลดนี่คือวิธีการพูดหลังจากที่แนะนำ ข้อที่2นะครับกี่ขวดหายแน่ถามจริงๆแล้วคุณไปรักษาที่อื่นมานานๆเนี่ยที่ยาหมอก็ดียาโรงพยาบาลก็ดีสมุนไพรยี่ห้ออื่นก็ดีหรืออาหารเสริมก็ดีคุณทานมาเป็นปีเป็นชาติเนี่ยคุณเคยถามคุณหมอไหมว่าเมื่อไหร่ฉันจะหาย เราถามต่อนะครับว่าถ้าเราทานยี่ห้ออื่นแล้วหรือยาคุณหมอแล้วไม่หายสักทีถ้าทานแล้วดีขึ้นถ้าทานแล้วเห็นผลถ้าทานแล้วใช้ชีวิตปกติภายในขวด2ขวดหรือมีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีสุขภาพที่แข็งแรงตรวจโรคน้อยลงน้อยลงคุณคิดว่าน่าทานไหมครับ แล้วข้อที่3นะครับ จะมีคนถามว่ารักษาโรคอะไรบ้างอย่าพูดไล่นะครับครอบจักรวาลไม่เอานะครับคุณเป็นโรคอะไรครับ ถ้าก็บอกว่าเป็นเบาหวานโอ้สมุนไพรนี้มีสมุนไพร78ปีฟื้นฟูไตกับบำรุงตับนะครับไปฟื้นฟูตับอ่อนไปบำรุงไตนะครับทานไปแล้วสักประมาณขวด2ขวดก็จะดีขึ้นถูกกับคนเป็นโรคไตเหมาะสำหรับคนเป็นโรคไตเหมาะสำหรับคนเป็นเบาหวานหลายคนเขาทานแล้วดีขึ้นนี่คู่กับยาหมอนะครับ ถ้าก็บอกว่าเป็นโรคหัวใจโรคมะเร็งหลายคนเขากินแล้วดีขึ้นคู่กับยาคุณหมอแล้วจะทำการฟื้นฟูสุขภาพให้แข็งแรงถ้าทานแล้วเห็นผลถ้าทานแล้วดีขึ้นคุณคิดว่าควรทานไหมครับ แต่อย่าไปบอกว่าสมุนไพรหวงจือรักษาหรือหายนะครับเพราะผิดกฎของกระทรวงนะครับผิดกฎของกระทรวงเราใช้คำว่าทานแล้วดีขึ้นมีหลายหลายคนเขากินแล้วดีขึ้นหลายหลายคนเขากินแล้วเห็นผลกดดูใน YouTube ที่ครับ โรคเบาหวานโรคความดันโรคหัวใจโรคนั้นโรคนี้เดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลให้นะครับ แล้วติดต่อกับผมได้เลยนะครับแอดไลน์กันนะครับเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีแล้วผมจะลองให้ชิมสักหน่อยหนึ่งได้ไหม คุณจะทานไหมผมลองให้ชิมสักประมาณ5 cc 10 cc นะครับนี่คือสิ่งที่เราควรจะมีทักษะในการพูดนะครับกระชับเวลาอย่าพูดมากฉันไม่มีเวลามากนะครับมีคนสั่งสินค้าเยอะเลยฉันรีบไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ